แล้ววันนี้นะคะครูขอสอนนอกเหนือจากการที่เราสอนบัญชีกันมาสักพักใหญ่แล้วเนอะอยากจะสอนเรื่องของการคิดด้วยค่ะ หลายๆคนนะคะ ตอนนี้กำลังเครียดกำลังทุกข์กำลังไม่มีความสุขกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่การงาน คุณเปลี่ยนงานใหม่แล้วไปเจอสิ่งที่มันไม่ไม่โอเค ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ไม่มีคนสอนงาน หรือใดๆก็ตามแต่ จริงๆแล้วนะคะ ถ้าคุณขุดเข้าไปอ่ะ สิ่งที่คุณไม่พอใจอยู่นั้นนะมันเกิดจากความไม่รู้ เพราะเอาจริงๆ ถ้าคุณรู้คุณจะไม่เกิดความไม่พอใจ ทำไมคุณถึงเกิดความไม่พอใจที่ครูพูดว่าไม่รู้ เพราะว่าความไม่รู้เนี่ยมันทำให้เราอึดอัดขัดข้อง เช่นถ้าครูอยากจะเขียนคำว่า cat C A T cat อันนี้คือความสำเร็จของงาน แต่ครูเขียนคำว่า cat ไม่เป็น มือครูไม่สามารถลากเส้นตัว C ตัว A ตัว T ได้เป็น เริ่มแรกคุณอาจจะจับดินสอปากกาแบบ ขัดข้องหมองใจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรำคาญเฟี้ยงดินสอทิ้งดีกว่า ถูกไหมหรืออาจจะโทษ คุณครูทำไมไม่สอนหนูเขียนคำว่า cat อันนี้คือการโทษคนรอบข้าง หรือโทษเพื่อน เฮ้ยใน A ทำไมเองถึงไม่บอกข้าว่า cat เขียนยังไง ถ้าเราหันกลับมามองใจเราดีๆนะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะความไม่รู้ทำให้เราไม่พอใจ เราจะเกิดสติขึ้นมา แล้วเราจะมอง step ข้ามไปว่า อ้าว แล้ววิธีการแก้ปัญหาล่ะ เราต้องทำยังไงที่จะทำให้เรารู้ พระพุทธเจ้าได้กล่าวไว้นะคะ ว่าวิธีทำให้เรารู้ก็ฟังนะคะพหูสูตร มองใช้ตาดู หูฟัง สมองคิด จิตสำนึกนะคะ อันนี้ครูก็สรุปมาเป็นภาษาครูเนอะแต่ว่าท่านก็สอนไว้มากมายมากกว่านี้ แล้วแต่จริตของทุกคนเนอะทีเนี้ยถ้าเราบอกว่า เออ มันมีวิธีการเรียนรู้นะ แต่ไม่ว่าเราจะฟัง ดู คิด อะไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างจะสำเร็จได้เมื่อเราเอามือจับปากกาเขียน นั่นคือเรียกว่าลงมือทำ แล้วจะทำได้อย่างสวยงาม หรือทำได้อย่าง perfect มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณทำสิ่งนั้นมากน้อยบ่อยแค่ไหน มากน้อยบ่อยแค่ไหนหมายความว่าคุณทำมันบ่อยแค่ไหน ตอนเช้ากลางวันเย็นฝึกเขียน มันย่อมแพ้คนที่ทำทุกๆชั่วโมง มันย่อมแพ้คนที่ทำทุกๆครึ่งชั่วโมง ถ้าคุณเป็นคนที่ฝึกทำเช้ากลางวันเย็น เพื่อนของคุณฝึกทำทุกๆครึ่งชั่วโมง ในจังหวะเช้าถึงกลางวันเขาสามารถฝึกไปแล้วถึงร้อยครั้ง แต่คุณเพิ่งจะฝึกแค่สองครั้ง นั่นมันเลยทำให้เกิดความแตกต่างระหว่างความสามารถ กลับมาที่เรื่องของเรากันนะคะ กลับมาเลยว่านี่แหละคือไขความลับทำไมคุณถึงไม่สำเร็จและอึดอัดใจ มันมีคำตอบเดียวคือ เพราะคุณยังไม่รู้ และถ้าคุณอยากรู้ คุณแค่ขวนขวาย ศึกษาให้มากพอ และลงมือปฏิบัติ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นะคะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ และไม่มีอะไรขวางคุณได้ ถ้าคุณมุ่งมั่น ตั้งใจ เต็มพิกัด ลุยเกินร้อย คุณทำได้แน่นอน เมื่อก่อนนะคะ ตอนคุณเกิดมาเดือนแรกเนี่ย พลิกตัวยังทำไม่ได้เลย แต่ทุกวันนี้คุณขับรถได้ละ ทุกๆครั้งที่คุณเริ่มถึงความท้อใจไม่มั่นใจหรือคนรอบข้างมาพูดหาเหวอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ใช่กูละ กูมันแย่ กูมันไม่ดี คุณกลับมาหาตัวคุณเองใจคุณเองนะคะ แล้วคิดอะไรที่คุณทำสำเร็จมาแล้วในชีวิตบ้าง ตั้งแต่เรื่องเล็กๆนะ ข้อหนึ่ง พาแม่ไปกินข้าวด้วยเงินของเราเอง นี่ก็เป็นความสำเร็จหนึ่งนะ ปกติเราให้แม่เราเลี้ยงมาตลอด แต่วันเนี้ยเราสามารถหาเงินด้วยน้ำพักน้ำแรงศักยภาพความสามารถของเราอย่างเต็มที่ พาแม่ไปกินข้าว เราสามารถขับรถได้ เราสามารถที่จะทำอะไรสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการขาย ขายของชิ้นแรกได้สิบบาท นั่นคือขายสำเร็จ โย่ ผมพูดเลย เย้ ฉันทำได้ yes หรือคุณวิ่งไปถึงเส้นชัย yes ต่อให้ไม่ใช่ที่หนึ่ง แต่กูวิ่งถึงอะโอเคป่ะ บางทีคนที่สำคัญที่สุดในการจะให้กำลังใจคุณ คือตัวคุณเอง เพราะจะเป็นคนที่ให้กำลังใจคุณได้บ่อยที่สุด มากที่สุด และเร็วที่สุด อย่าไปคาดหวังจากคนอื่นค่ะ ไม่มีใครทำให้เราเข้มแข็งได้มากกว่าตัวเราเอง แต่ถ้าเกิดคุณขาดกำลังใจ คุณควรหาคนที่คุณ respect หรือคนที่คุณนับถือ เพราะถ้าคุณเป็นคนที่คุณรักหรือคนที่คุณนับถือเนี่ย แค่เขามาพูดว่า เฮ้ย เอ็งทำได้แน่นอน เชื่อกู กูเชื่อมึง I believe you I believe in you I believe in you you can do it you fight it keep fighting คุณจะรู้สึกว่าคุณ have a power พอคุณ have a power คุณมีกำลังใจขึ้นมาปั๊บ ทุกๆอย่างคุณจะตะลุยต่อย และคุณจะสำเร็จในทุกความต้องการ ทุกเป้าหมาย มันเป็นไปได้และทำได้เสมอค่ะ หวังว่านะคะไลฟ์สดครั้งนี้หรือคลิปวิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่นี้นะคะ จะช่วยให้คุณมีกำลังใจและศักยภาพที่จะมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จอันสูงสุดของชีวิตของทุกๆคนทุกๆเป้าหมายค่ะ ด้วยรักจากใจครูหมวยนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะแฮปปี้มีความสุขทุกๆนาทีค่ะ